สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
สองรองนายกอบจ.ลงพื้นที่ตรวจสอบประตูระบายน้ำคลองบางโปรง ปัจจุบันเป็นระบบมือหมุน ไม่มีประสิทธิภาพในการควบคุมการระบายน้ำเพียงพอ จึงมีความจำเป็นต้องดำเนินโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำ ทดแทนประตูเดิมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมและระบายน้ำให้ดียิ่งขึ้น นายสุนทรปานแสงทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้มอบหมายให้นายอัครวัฒน์อัศวเหมน นายต่อศักดิ์อัศวเหมน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมนายณรงค์อินพันธ์ ผู้อำนวยการกองช่างอบจ.สมุทรปราการ ตรวจดูแผนผังคลองต่างๆที่เชื่อมต่อคลองบางโปรงและประตูระบายน้ำ ก่อนลงพื้นที่ตรวจสอบประตูระบายน้ำคลองบางโปรง ตำบลบางโปรง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับนายชาวสมใจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปรง นายชโยดมนาคปักษิณ รองนายกอบต.บางโปรง นายสัญญาสุภรัตน์ ผู้อำนวยการกองช่างอบต.บางโปรง เพื่อเตรียมพร้อมในการรองรับและระบายน้ำในพื้นที่ตำบลบางโปรง และพื้นที่ใกล้เคียง สำหรับประตูระบายน้ำคลองบางโปรงถือว่าเป็นอีกหนึ่งประตูน้ำที่มีความสำคัญ เนื่องจากเป็นประตูระบายน้ำที่เชื่อมต่อระหว่างคลองบางโปรงกับคลองบางนางเกรง และคลองบางฝ้าย คลองบางหมู เชื่อมต่อออกคลองบางด้วน เพื่อช่วยในการระบายน้ำไม่ให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลบางโปรง ตำบลบางด้วน อำเภอเมืองสมุทรปราการ ตำบลบางหัวเสือ และถนนเส้นปู่เจ้าสมิงพราย อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เนื่องจากประตูระบายน้ำคลองบางโปรงปัจจุบันนี้เป็นระบบมือหมุนไม่มีประสิทธิภาพในการควบคุมการระบายน้ำเพียงพอ จึงมีความจำเป็นต้องดำเนินโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำพร้อมเครื่องสูบน้ำจำนวน ห้า เครื่อง โดยมีอัตราการสูบน้ำเครื่องละ สี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทดแทนประตูเดิมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมและระบายน้ำให้ดียิ่งขึ้น
ก็ประตูนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเคยจะมอบประตูบางโปรงแอร์อบจ อาจจะผมนึกถึงเรื่องประกาศนะครับ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านนายกชาวสมใจนะครับแล้วก็ท่านรองต่อศักดิ์อัศวเหมรองนายกองค์การบริหารจังหวัด กับผมนายอัศวเหมนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาดูประตูระบายน้ำคลองบางโปงนะครับซึ่งเมื่อกี้ท่านนายกท่านพูดแล้วว่า ถ้าไม่ทำ องค์การบริหารจังหวัดไม่ทำเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าในตำบลบางโปงเนี่ยน้ำจะท่วมหมด นะฮะแล้วก็ปัจจุบันก็ท่วมอยู่โดยเฉพาะอยู่หมู่บ้านสมชายอันนี้รวมถึง ตำบลบางด้วนด้วยนะครับซึ่งประตูระบายน้ำนี่มีความสำคัญ แล้วก็รวมถึงเมืองปู่เจ้าสมิงพราย สมิงพรายด้วยนะครับ กรณีถ้าเกิดไม่ทำเพราะตรงนี้เองเนี่ยมันมีความจำเป็นว่าองค์การพิบัติจะต้องเข้ามาดูแล้วก็เข้าใจว่าในส่วนช่างเนี่ย ได้ทำแบบไว้หมดเรียบร้อยแล้ว นะครับ
ก็อยู่ในอยู่ในแผนของอบจเรียบร้อยแล้วในปีหกเก้า
อยู่ในแผนในปีหกเก้าก็ดูแนวโน้มก็โอกาสที่ปีหกเก้าก็น่าจะเกิดขึ้นได้ นะครับซึ่งถ้าทำประตูระบายน้ำตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถที่เป็นประตูที่ห้องน้ำหรือกันน้ำ นะครับกรณีที่น้ำท่วมของตำบลบางโปงทั้งหมดบางด้วนทั้งหมดรวมถึง ถนนปู่เจ้าสมิงพราย บางส่วนด้วย นะครับอันนี้ก็คือสามารถที่จะแก้ไขได้ ท่านนายกมีอะไรจะเสริมมากกว่านี้ไหมฮะ
ครับผมก็นายเชาสมใจนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโปงนะครับ ก็ในโครงการของประตูน้ำคลองบางโปงนะครับก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับจาก อบจ สมุทรปราการนะครับ ประโยชน์ของประตูน้ำนะครับ คือเมื่อก่อน ที่ผ่านมานะครับประตูอันเก่านี้ก็เป็นของอบจนะครับได้มาสร้างไว้ซึ่งก็อายุการใช้งาน ประมาณเกือบสิบกว่าปีมาแล้วเกือบยี่สิบปีนะครับก็
ยี่สิบปี
ประตูก็ได้ทำทำการซ่อมแซมนะครับอยู่ตลอดนะครับแต่ทีนี้ด้านข้างอาจจะน้ำกัดเซาะนะครับเราก็เห็น ความสำคัญตรงนี้นะครับในตำบลบางโปงก็ ดำริแล้วว่าไม่ให้เกิดน้ำท่วมนะครับก็เลยขอความอนุเคราะห์นะครับเดินเรื่องไปถึง อบจนะครับในงบประมาณที่เกินศักยภาพของตำบลนะครับก็ได้ความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับอนุเคราะห์มาดำเนินการทุกอย่างนะครับให้กับตำบลบางโปงซึ่ง ประตูน้ำนี้จะมีประโยชน์นะครับ คลองบางโปงเชื่อมต่อกับคลองบางนาเกง คลองบางควาย คลองบางหมูเชื่อม ออกบางด้วนนะครับทั้งสามตำบลนะครับจะได้ประโยชน์จาก การ ดูแลน้ำการบริหารจัดการน้ำจากประตูนี้ได้มากแล้วก็จะ ป้องกันนะครับน้ำท่วมตำบลบางโปงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการที่ อบจ.นะครับได้ความอนุเคราะห์ เอางบประมาณนะครับแล้วก็ดำเนินการทุกอย่างครับสร้างให้อบจ.บางโปงก็ขอขอบคุณนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะครับท่านอัครวัฒน์ อัศวเหมแล้วก็ท่านต่อศักดิ์ อัศวเหมนะครับช่วยประสานช่วยเดินเรื่องให้จนสำเร็จเกือบจะสมบูรณ์นะครับก็ขอขอบคุณณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ท่านรองต่อศักดิ์ อัศวเหมที่พูดว่าการพร่องน้ำระบายน้ำเนี่ยที่ท่านต่อศักดิ์คุมกองช่างอยู่ตรงนี้เนี่ย ได้ออกแบบในการพร่องน้ำเนี่ยมีทั้งหมด กี่เครื่องและจะสามารถพร่องได้มากน้อยขนาดไหน
ก็ ประตูน้ำบางโปงณปัจจุบันมันเป็นประตูน้ำที่ใช้ระบบมือหมุนนะครับก็เป็นระบบ gravity feed ก็คือเราเปิดปุ๊บก็ใช้ใช้วิธีว่าน้ำลดลงเนี่ยเอ่อน้ำมันก็จะไหลออกโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับเอ่อประตูที่ออกแบบไว้ใหม่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเครื่องสูบน้ำทั้งหมดเนี่ยห้าเครื่องนะแล้วก็แต่ละเครื่องเนี่ยก็มีอัตราการสูบที่ประมาณเอ่อสี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับทั้งหมดห้าเครื่องสูบด้วยกันนะครับก็ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ เราสามารถที่จะมอนิเตอร์ดูแลในเรื่องของอัตราการสูบได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีตะแกรงดักขยะนะครับที่จะเป็น ส่วนประกอบมาตรฐานในเรื่องของประตูระบายน้ำนะครับทีนี้ก็ขออนุญาตเสริมในเรื่องของการระบายน้ำนิดนึงนะครับว่า เครือข่ายของการระบายน้ำเนี่ยประตูนี้ก็จะเป็นประตูที่อยู่ระหว่างประตูประตูน้ำคลองสำโรงนะครับกับประตูน้ำบางนาเกงนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเราไม่มีประตูระบายน้ำที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางนี้เลยนะครับก็จะเกิดปัญหาในตำบลบางโปงบางด้วนอย่างที่ท่านนายกได้ได้ได้กล่าวไว้นะครับก็ด้วยความที่ท่านนายกก็คุ้นเคยในพื้นที่ดีได้เห็นปัญหานะครับก็เชื่อว่า จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่จะช่วยให้การควบคุมในเรื่องของการระบายน้ำต่างๆเนี่ยในพื้นที่ ที่อยู่ตรงกลางระหว่างคลองสำโรงกับคลองบางนาเกงเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็ มีบางส่วนที่มีปัญหาหนักก็คือใต้ทางด่วน บริเวณจุดขึ้นลงทางด่วนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ก็จะ สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ด้วยประตูระบายน้ำนี้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าต้องขอขอบคุณทางอบต.นะครับ ขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับ ที่ ดำเนินการเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณไปถึงท่านนายกสุนทร ปานแสงทองนะครับ ที่ เล็งเห็นนะครับ ความสำคัญนะครับ แล้วก็ได้บรรจุ ไว้ในงบประมาณปี
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ